สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออนและรายการ PropHack นะคะ รายการที่จะพาทุกคนมาแคร็กทุกสาระเรื่องบ้านแล้วก็ไลฟ์สไตล์ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเราใช้เวลาอยู่บ้านกันมากขึ้นใช่ไหมคะ แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะแบบอุ๊ยปิ๊งไอเดียว่าตรงนี้ในบ้านเราเนี่ยก็น่าขยาย ตรงนั้นก็น่าต่อเติม ปรับดีไซน์ในบ้านกันสักหน่อยค่ะ แต่ว่าก็มีหลายจุดนะที่เราควรจะนำมาประกอบการตัดสินใจนะคะ ทั้งเรื่องของงบประมาณเอ่ยทั้งเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็พื้นที่ใช้สอยโดยรวมค่ะ และแน่นอนอีกหนึ่งเรื่องนะที่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องฮวงจุ้ยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะออนก็เลยมีทริคดีๆค่ะ มาเป็นตัวช่วยทุกคนนะคะ ว่าบ้านแบบไหนน่าอยู่ตรงตามหลักฮวงจุ้ยจะสายมูหรือไม่มู แต่ถ้าอยากรู้เนี่ยว่าบ้านดีเสริมดวงตามหลักฮวงจุ้ยควรจะเป็นยังไง ตามออนไปดูเลยค่ะ มาเริ่มจากบริเวณนอกบ้านกันก่อนเลยนะคะ ออนเชื่อนะว่าทุกคนเนี่ยเลือกบ้านจากทิศที่ตั้งเป็นอย่างแรก แต่สงสัยไหมคะว่าทิศไหนนะจะช่วยเสริมดวง ทิศไหนเนี่ยจะดีตามหลักฮวงจุ้ยคำตอบนะคะ ก็คือทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นั่นเองล่ะค่ะ เขาบอกด้วยนะคะว่าบ้านที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยควรจะเปิดรับลมนะคะ ที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงครึ่งปีแรก แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเองค่ะตามหลักนะคะเขาบอกว่าถ้าซื้อบ้านตามทิศนี้แล้วเนี่ยลมจะโชยเข้าบ้านเย็นสบายตลอดปี อย่างคำที่เขาบอกไงคะว่าอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทิศของบ้านเนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางของแสงแดดแล้วก็ลมในฤดูกาลต่างๆค่ะ ถ้าบ้านของเรานะคะได้รับแสงแดดแล้วก็ลมในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบาย และที่สำคัญนะคะ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานให้กับบ้านของเราได้อีกด้วยล่ะค่ะอีกส่วนของด้านนอกที่มีความสำคัญนะคะ นั่นก็คือน้ำค่ะ เพราะว่านอกจากจะให้ความสวยแล้วเนี่ยนะคะ น้ำก็ยังช่วยให้บรรยากาศของบ้านเย็นสบายผ่อนคลายสดชื่นไปในตัว โดยหลักสำคัญของฮวงจุ้ยก็คือการเลือกที่ตั้งที่ดีค่ะ ซึ่งการอยู่ทางตะวันออกหรือทิศตะวันตกเนี่ยจะเป็นการเสริมพลังงานของบ้านได้เป็นอย่างดี แล้วก็อย่าลืมรักษาความสะอาดเพื่อไม่ให้เรื่องการเงินมีปัญหาติดขัดนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ นอกจากจะเพิ่มความสวยงาม ให้บ้านดูร่มรื่น แล้วก็เป็นม่านบังตา เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ย ทุกคนรู้ไหมคะว่าตำแหน่งของการวางต้นไม้ แล้วก็ดอกไม้รอบๆบ้าน ก็มีส่วนช่วยเสริมดวงนะคะ ให้คนในบ้านได้อีกด้วย เอาอยากรู้ว่าเป็นยังไง ลองฟังดูค่ะ ข้อแรกนะคะ เราควรปลูกดอกไม้หรือว่าไม้ยืนต้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านหรือว่าเลือกปลูกดอกไม้สีแดงสดไว้ทางทิศใต้ของตัวบ้าน จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภของคนในบ้านค่ะ ข้อ 2 คือต้องดูแลต้นไม้ให้เขียวชอุ่มอยู่เสมอ ไม่ควรมีใบไม้แห้งร่วงมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ หรืออาจทำให้ฐานะครอบครัวเนี่ยตกต่ำลงได้ค่ะ เสริมดวงนอกบ้านไปแล้วนะคะ มาพูดถึงในตัวบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ปกติเวลาดูบ้านเนี่ยก็จะดูผ่านความชอบ แล้วก็ความสะดวกสบายใช่ไหมคะ แต่ทุกคนทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดต่างๆในบ้านเราเนี่ยแหละ ก็ช่วยเสริมพลังงานความโชคดีให้กับเราได้เหมือนกัน มาเริ่มกันที่บันไดบ้านนะคะ บันไดบ้านเนี่ยเปรียบเสมือนความมั่นคงของครอบครัวแล้วก็ตัวบ้านค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าบันไดบ้านเนี่ยเป็นเหมือนตัวเชื่อมโยงพลังงานดีๆของบ้านในแต่ละชั้นค่ะ ซึ่งบันไดบ้านที่ดีนะคะจำนวนของขั้นบันไดควรจะต้องเป็นเลขคี่แล้วก็มีความกว้างพอเหมาะเหยียบได้เต็มฝ่าเท้าค่ะ แล้วก็ใช้วัสดุที่มีความแข็งแรง บ่งบอกว่าบ้านและครอบครัวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมั่นคง แล้วก็ยังเพื่อป้องกันการสะดุดล้ม ระหว่างเดินขึ้นลงบันไดด้วยล่ะค่ะ ต่อมาก็คือห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งจุดที่มีความสำคัญเช่นกันค่ะ ทั้งเรื่องของตำแหน่งการใช้งาน แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลิ่น การกักเก็บความชื้น แล้วก็ปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าทีนี้ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าห้องน้ำที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไงดีนะ ข้อแรกนะคะ เราไม่ควรสร้างห้องน้ำบริเวณทางทิศใต้ค่ะ ซึ่งตามตำราเป็นทิศทางที่ไม่เป็นมงคลนะ เป็นทิศทางแห่งการพลัดพรากจากลาค่ะข้อต่อมาค่ะ ห้องน้ำชั้นบนไม่ควรตรงกับประตูหน้าบ้าน เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ปิดกั้นไม่ให้โชคลาภดีๆเนี่ยเข้าสู่ตัวบ้านของเรา แต่ถ้าไม่สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้แล้วก็เพื่อนๆสามารถแก้เคล็ดนะคะ ด้วยการปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลาค่ะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่จะช่วยเติมเต็มบ้านของเราให้น่าอยู่ แล้วก็เสริมดวงดีด้วยก็คือเรื่องสีค่ะ ก็เหมือนกับที่เราเลือกใส่สีเสื้อมงคลแต่ละวันเพื่อความโชคดีนั่นแหละค่ะ สีบ้านก็เช่นกันนะคะ วันนี้เราเลยมีความหมายของสีตามหลักฮวงจุ้ยมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันเผื่อบางคนมีสีในใจที่ชอบแล้ว หรือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีสีเยอะมากเลยชอบมากหลายสีเลยเลือกไม่ได้สักทีไม่เป็นไรค่ะ หลักการสีตามหลักฮวงจุ้ยอาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะคะ ความหมายของสีตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ สีขาวเหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับไอเดียแปลกใหม่ค่ะ สีฟ้าและสีม่วงเป็นสีแห่งความร่ำรวยและโอกาส สีเขียวและสีม่วงเป็นสีแห่งความร่ำรวยค่ะ สีแดงและสีชมพูเป็นสีแห่งความมั่นคง สีน้ำตาลเป็นสีแห่งสุขภาพค่ะ จะทำให้คนในครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรง สีเหลือง สีทอง สีเบจ เป็นสีแห่งความมั่นคงในชีวิต ส่งเสริมให้ประสบผลสำเร็จในการเรียนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริควิธีการดูบ้านดี บ้านที่น่าอยู่ตามหลักฮวงจุ้ยที่ออนนำมาฝากกันวันนี้ค่ะเผื่อจะไปเป็นไอเดียนะคะ ในการช่วยตัดสินใจในการซื้อบ้าน หรือว่าจะไปเป็นไอเดียในการรีโนเวทบ้านเพื่อเสริมดวงก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ และถ้าใครมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการเลือกบ้านดีเสริมดวง ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะให้เราแนะนำเรื่องไหนนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Sansiri PLC กันไว้ด้วย วันนี้หมดเวลาของออนแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ